ในโลกนี้นะไม่มีใครสมบูรณ์พร้อม ทุกคนที่เกิดมา ต่างก็อยู่ในระหว่างการฝึกฝน อบรมตนเองให้เป็นผู้สมบูรณ์ คำว่าสมบูรณ์ คือเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ มุ่งกำจัดความโลภ ความโกรธความหลงออกจากใจ ขจัดกิเลสอาสวะทั้งหลาย ทำสังโยชน์เบื้องต่ำเบื้องสูงให้หมดสิ้นไป ได้เข้าถึงกายธรรมอรหัตเป็นพระอรหันต์ หยุดการเวียนว่ายแต่เกิด ไปเสวยเอกันตบรมสุขในอายตนะนิพพาน เพราะฉะนั้น ในระหว่างการเวียนว่ายแต่เกิด ก็ต้องสั่งสมบุญบารมีติดตัวไปด้วยทุกครั้ง ต้องฝึกฝนอบรมตนเอง ทั้งกายวาจาใจ และก็หมั่นทำทานรักษาศีล เจริญภาวนาควบคู่กันไป เพื่อจะได้เป็นผู้สมบูรณ์พร้อมในทุกด้าน เป็นต้นบุญต้นแบบให้กับชาวโลก และสรรพสัตว์ทั้งหลายกันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในขุททกนิกาย เอกนิบาตว่า ผู้มีปัญญาเพียงดังแผ่นดิน ย่อมไม่พูดเหลวไหล เพราะปรารภตนเองหรือคนอื่น ผู้นั้นย่อมได้รับการบูชา จากมหาชนในท่ามกลางชุมชน แม้ภายหลังเขาย่อมไปสู่สุคติ การจะไม่เป็นคนพูดจาเหลาะแหละ หรือเพ้อเจ้อไร้สาระนั้น พูดจาปราศัยเรื่องใด ก็ต้องพิจารณาไตร่ตรองด้วยสติปัญญา ให้รอบคอบเสียก่อน นอกจากจะไม่พูดให้ร้อนเขาร้อนเราแล้ว ก็ได้เกิดประโยชน์ทั้งต่อผู้พูด และผู้ฟังอีกด้วย การกล่าวถ้อยคำสัตย์จริง ไม่โกหกหลอกลวง อาจถูกใจบางคน ไม่ถูกใจบางคน ซึ่งก็ถือว่า เป็นเรื่องธรรมดา ที่การพูดจาถูกใจทุกคนนั้น เป็นไม่ได้ยาก แต่ขอให้พูดถูกทำนองคลองธรรมเอาไว้ เอาความถูกต้องดีงามเป็นหลัก ไม่มีอคติ ความลำเอียง หัวใจปักมั่นอยู่กับความถูกต้อง มากกว่าถูกใจ แม้บางครั้ง อาจมีผู้ไม่เห็นด้วยบ้าง ก็อย่าท้อแท้ใจ อย่างน้อยเราก็ไม่แหนงใจตัวเอง ให้ภูมิใจที่ไม่พูดโกหก เพราะอคติความลำเอียง แล้วเราก็จะมีความองอาจในทุกหนทุกแห่ง แต่ในโลกปัจจุบันนี้ มีผู้คนมากมายที่กล้าพูดเท็จ เพราะเห็นแก่ลาภสักการะ ยอมพูดโกหกเพราะกลัวตาย เมื่อคิดจะพูดเท็จ ก็มักอ้างว่าเป็นเพราะความจำเป็นบีบบังคับ จึงต้องพูดเช่นนั้นเพื่อตัวรอด โดยไม่ได้คำนึงถึงความเดือดร้อน และจิตใจของผู้อื่นเลยว่าจะเป็นอย่างไร เหมือนดังเรื่องของพระเตมียกุมาร ที่ถูกพวกโหราจารย์ ใส่ความเท็จว่า เป็นคนกาลกิณี หากปล่อยไว้นานก็จะนำความพินาศมาสู่แว่นแคว้น จำเป็นจะต้องนำไปฝังทั้งเป็นที่ป่าช้าผีดิบ ซึ่งเราจะมารับฟังกันต่อจากเมื่อวานนี้นะจ๊ะ ครั้งที่แล้ว หลวงพ่อได้เล่าถึงว่า เมื่อพระราชาทรงไต่ถามพวกโหราจารย์ว่า พระโอรสของพระองค์ เป็นผู้มีบุญมาเกิด หรือเป็นใครกันแน่ ทำไมสิ่งที่พวกโหราจารย์เคยทำนายไว้ว่า จะได้ครองความเป็นใหญ่ในแผ่นดิน แต่เหตุการณ์กลับตาลปัตรว่า พระโอรสเป็นคนง่อยเปรี้ยเป็นใบ้ ไม่สามารถช่วยเหลือพระองค์เองได้ พวกโหราจารย์ทั้งหลายต่างก็อับจนปัญญา ไม่รู้ว่าจะแก้ตัวอย่างไร เพราะในบุพนิมิตของพระกุมาร ได้บอกชัดเจนว่า คือผู้มีบุญมาเกิด แต่ว่าเมื่อไม่ตรงตามที่ทำนาย จึงได้แต่ก้มหน้านิ่ง ไม่กล้าพูดจาอะไร เพราะรู้ว่า ถ้าพูดจาให้ระคายเคือง คงต้องถูกนำไปตัดศีรษะเป็นแน่ พระราชาทรงถามรุกหนักมากขึ้น ด้วยความกลัวต่อมรณะภัยที่อยู่เบื้องหน้า โหราจารย์คนหนึ่งจึงได้กล่าวขึ้นว่า ขอเดชะพระอาญามิพ้นเกล้า ความจริงพวกข้าพระบาททราบแต่ต้นแล้ว ว่าพระราชกุมารนี้เป็นกาลกิณี แต่ไม่ได้กราบทูลให้ทรงทราบ เพราะเกรงว่าจะเป็นที่ระคายเคือง เบื้องพระยุคลบาท เนื่องจากพระองค์ทรงรักพระกุมารยิ่งนัก จึงได้แต่เก็บงำความลับนี้เอาไว้ และปรึกษากันว่า เมื่อการเวลาผ่านไป โดยเดชะพระบารมีของมหาราชเจ้า อาจทำให้ดวงอัปรักษ์ของพระกุมาร กลายไปเป็นผู้มีบุญญลักษณะ นำความเจริญมาสู่แว่นแคว้นของพระองค์ก็เป็นได้ แต่นี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่า ความเป็นกาลกิณีของพระกุมาร ไม่สามารถแก้ไขได้เลยพระเจ้าค่ะ จากนั้น ก็ได้สรรหาเหตุผลต่างๆมาสนับสนุนคำพูดของตนที่ทำนายว่า พระกุมารเป็นกาลกินี ดูนะจ๊ะ เพราะความกลัว ไม่ว่าจะกลัวในรูปแบบใดก็ตาม ย่อมไม่เหตุให้คนเราทำความผิดซ้ำซ้อนได้ทุกอย่าง แม้จะต้องเสียสัจจาก็ตาม โหราจารย์ก็เช่นกัน แม้ในตอนแรกจะยังคงยืนยัน ในคำพยากรณ์ของตน แต่ครั้นเหตุการณ์คับขันเข้า ก็เกรงว่าพวกตนจะต้องถูกพระราชอาญา จึงจงใจกล่าวเท็จต่อพระราชา ทั้งทั้งที่รู้ ซึ่งนอกจากจะถือว่าเสียสัจจะต่อตนเองแล้ว ยังแสดงให้เห็นถึงความเห็นแก่ตัว ไร้มนุษยธรรม และที่สำคัญ ยังเป็นการทำบาปกรรมหนัก ซึ่งเขาไม่แคล้วที่จะต้องพลัดไปสู่อบาย ฝ่ายพวกโหราจารย์ด้วยกัน ฟังแล้วก็นิ่งเงียบไปตามๆกัน เพราะไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่า โหราจารย์ท่านนี้นะ จะกล้ากราบทูล ในสิ่งที่พวกโหราจารย์ด้วยกัน แม้ความคิดกันยังไม่กล้าคิดเลย แต่โหราจารย์ท่านนี้กลับกล้าพูดเท็จ ทั้งๆที่ไม่เป็นความจริงเลย ฝ่ายพระราชาทรงตรองดูก็เห็นว่ามีเหตุผลอยู่ พระองค์จึงทรงคล้อยตามคำของโหราจารย์ท่านนั้น แล้วตรัสถามว่า เมื่อลูกเราเป็นกาลกินีเช่นนี้ แล้วจะทำอย่างไรต่อไปแล้ว จงแนะนำต่อเถิดท่านอาจารย์ โหราจารย์เห็นว่า พระราชาทรงหลงเชื่อถือ ถ้อยคำของตนจริงๆจึงดำริขึ้นในใจว่า พวกเราเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด ก็เพราะอาศัยพระราชกุมารนี่แหละ เป็นต้นเหตุสำคัญ หากไม่มีพระกุมารเสียแล้ว พวกเราคงไม่ต้องประสบกับความลำบากใจเช่นนี้ โหราจารย์นั้น แต่เดิมก็เป็นคนฉลาดปราดเปรื่อง แต่บัดนี้ ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ได้หมดสิ้นไปจากใจเสียแล้ว ได้ลืมความจริงข้อหนึ่งไปว่า ไม่ว่าใครก็ล้วนแต่รักตัวเอง และขวนขวายเพื่อให้ตน ได้รับความสุขความปลอดภัยทั้งสิ้น แต่โหราจารย์กลับโยนความทุกข์ไปให้ผู้อื่น โดยไม่คำนึงถึงว่า คนหนึ่งเขาก็รักตัวเองเช่นเดียวกัน การกระทำเช่นนี้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ต่ำช้ามาก โหราจารย์ท่านนี้เนี่ย ครั้นเห็นว่าการทูลตอบนอกตำรากลับได้ผลอย่างไม่น่าเชื่อ ก็เลยยกเมฆทูลแนะนำเรื่องชั่วร้ายต่อไปว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพระอิสริยยศ ถ้าพระองค์ยังทรงเลี้ยงพระกุมารผู้เป็นกาลกินีไว้ ภายใต้ร่มเศวตฉัตรต่อไป ไม่ช้าแผ่นดินนี้ก็จะเกิดอาเพศ อันตรายอย่างใหญ่หลวง จะมาเกิดขึ้นกับพระองค์เอง พระราชบัลลังก์ก็จะล่มสลาย และแม้แต่พระชนชีพของพระอัครมเหสี ก็จะสิ้นไป และข้าพระบาทจำต้องขอพระราชทานวโรกาส กราบทูลแด่พระองค์อีกว่า อาเพศทั้งสามประการนี้ จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ฉะนั้นน่ะ หากพระองค์ยังทรงลังเลพระทัย ไปทรงเรียกกำจัดพระราชกุมารเสียโดยเร็ว ก็จะไม่ทันการพระเจ้าค่ะ พระเจ้ากาสิกราช ทรงเชื่อสนิทพระทัยว่า จะต้องเป็นไปตามคำของโหราจารย์ทุกอย่าง แต่ครั้นจะทรงตัดสินพระทัยรับสั่ง ให้กำจัดพระบริษัทโดยพลันก็คงไม่ได้ เพราะยังมีพระนางจันทาเทวี ผู้เป็นพระมารดา ซึ่งมีสิทธิ์ในพระราชโอรสเสมอกันอยู่ โหราจารย์นี่กราบทูลต่อไปว่า ขอเดชะ ข้าพระบาทเห็นด้วยเกล้าว่า พระองค์อย่าทรงรีรออยู่เลย โปรดสั่งให้นำพระเตมียกุมารผู้เป็นกาลกินี ขึ้นบรรทมบนรถเทียมด้วยม้าอัปมงคล มอบหมายสารถี ขับรถอัปมงคลนั้น ออกไปทางด้านประตูทิศตะวันตก และนำพระกุมารไปฝังทั้งเป็น ในสถานที่อันเป็นอัปมงคล คือป่าช้าผีดิบนอกเมือง หากทำได้สำเร็จ สวัสดิมงคลทั้งปวงก็จะบังเกิดขึ้นกับพระองค์ แม้พยันตรายทั้งปวงก็จะเกิดขึ้นกับพระเศวตฉัตร และพระมเหสี ก็จะอันตรธานสิ้นไปพระเจ้าค่ะ ครั้นพระราชาได้ทรงสดับเช่นนั้น ก็ทรงสะเทือนพระทัยอยู่ไม่น้อย เพราะหากทรงตัดสินเช่นนั้น ก็เท่ากับว่า พระองค์ทรงยอมให้เขาฆ่าพระโอรสของพระองค์เอง ซึ่งไม่ใช่วิสัยของผู้เป็นบิดาจะพึงกระทำต่อบุตร แต่ครั้นทรงดำริถึงพยันตรายที่เกิดขึ้นกับบ้านเมือง ก็ทรงหวาดผวายิ่งนัก จึงทรงใคร่ครวญถึงคำกราบทูลของโหราจารย์ ที่ยังคงก้องกังวานอยู่ในพระหฤทัยตลอดเวลา ส่วนว่าพระองค์จะทรงตัดสินพระทัยอย่างไรนั้น เราคงต้องมาติดตามรับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์